สวัสดีครับ น้องพบมาไหนครับเนี่ย พบมาเที่ยวเหรอครับ โอ้ เฮ้ย มันคือโจรสลัด <laughs> มันคือโจรสลัดนี่นะ เอาปืนยิงยิง เอาปืนยิงโจรสลัดเร็ว เอ้ยเอ้ย ยิงไม่ได้เหรอครับ โอ้อืม ทำไงดีทำไงดี ไปเร็วไปเร็วไปดูมาดูทางนี้เร็ว มาดูไดโนเสาร์มาดูไดโนเสาร์ เร็วเร็วเร็ว โอ้ยน้องพบนี่ไง โอ้โห อ๋อ ยิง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  เขาจะเล่นหรือเปล่าลูก โอ้ยิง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  โอ้ โอ้โห ทิวทิวทิว โอ้ยิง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 อ่า โอ้ย เร็ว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 น้องพบเร็วยิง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  อ่า โอ้ โอ้ โอ้ลบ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  โอ้ย ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไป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 ผจญภัยตรงไดโนเสาร์ต่อไดโนเสาร์ต่อเร็วเร็วครับน้องพบ เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันกระพริบตาด้วยนะน้องพบมันกระพริบตาด้วย ทุกคนหนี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  เอ้ย เร็ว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  เร็วเร็ว ผมพี่เร็วเร็วเร็ว โอ้ เออเร็ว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  โอ้ โอ้ ยิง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 